เหตุการณ์สุดระทึกในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นประเด็นร้อนแรงทั่วโลกออนไลน์ เมื่อผู้สื่อข่าวรายงานสดจากหน้าเรือนจำกลางแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร หลังมีกลุ่มบุคคลไม่ทราบฝ่ายจำนวนหนึ่งบุกเข้าประชิดตัว อิ๊งค์ นักการเมืองหญิงชื่อดังในขณะเดินทางออกจากพื้นที่เยี่ยมญาติผู้ต้องขัง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความแตกตื่นไปทั้งประเทศ และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างไม่หยุดหย่อน บรรยากาศหน้าเรือนจำในเช้าวันนั้นเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทั้งตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ถูกระดมกำลังเข้าควบคุมพื้นที่ตั้งแต่ช่วงก่อนรุ่งสาง หลังได้รับรายงานว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งที่พยายามเข้ามาใกล้บริเวณทางออกของเรือนจำ โดยเฉพาะบริเวณที่คาดว่า อิ๊งค์ จะเดินทางออกมาทำให้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจริงเพียงไม่กี่ชั่วโมง ตามรายงานจากผู้สื่อข่าวภาคสนามของ DAILYNEWSTODAY ระบุว่าเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ขบวนรถของ อิ๊งค์ เดินทางมาถึงหน้าเรือนจำเพื่อเยี่ยมผู้ต้องขังตามหมายกำหนด เมื่อถึงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ขณะเธอกำลังจะเดินออกจากจุดตรวจและมุ่งหน้าไปยังรถยนต์ส่วนตัว กลุ่มบุคคลลึกลับราว หกถึงเจ็ด คนได้ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตู พร้อมตะโกนเสียงดังและพยายามเข้าประชิดตัวเธอ สร้างความโกลาหลขึ้นทันที เสียงตะโกนจากฝูงชนดังระงมบางคนชูป้ายข้อความโจมตีขณะที่บางส่วนถือโทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้มีรายงานว่าผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มพยายามเข้าไปใกล้ตัว อิ๊งค์ อย่างรุนแรงก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเข้าควบคุมตัวไว้ได้ทัน เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเพียงไม่ถึงสองนาทีแต่ความตึงเครียดในจังหวะนั้นกลับสูงจนแทบหยุดหายใจ ภายหลังเหตุการณ์ อิ๊งค์ ถูกเจ้าหน้าที่คุ้มกันขึ้นรถยนต์ส่วนตัวออกจากพื้นที่ทันที โดยไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนมีเพียงเสียงตะโกนของผู้สนับสนุนและผู้คัดค้านที่ยังคงดังไล่หลังไปไกล ขณะเดียวกันสื่อหลายสำนักเริ่มรายงานพร้อมกันว่า การดักรอหน้าประตูเรือนจำ ครั้งนี้อาจมีการวางแผนล่วงหน้า เนื่องจากมีกลุ่มคนบางส่วนรู้เวลาที่แน่ชัดของการเดินทางของเธอ ในช่วงบ่ายวันเดียวกันกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกแถลงการร่วมยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายละเมิดความสงบเรียบร้อยของสังคม และอาจมีเบื้องหลังทางการเมืองแฝงอยู่ เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสี่รายไปสอบสวนโดยทั้งหมดอ้างว่ามา รอต้อนรับนักการเมืองหญิงคนดังแต่หลักฐานจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าบางรายมีพฤติกรรมต้องสงสัย เช่นการพูดคุยผ่านวิทยุสื่อสารและการชี้เป้าไปยังจุดที่เธอจะเดินออกมา สื่อออนไลน์อย่าง DAILYNEWSTODAY ถ่ายทอดสดเหตุการณ์ตลอดทั้งวัน ภาพและเสียงของช่วงนาทีระทึกถูกแชร์ต่อในโลกโซเชียลนับล้านครั้ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดักรออิ๊งค์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรือนจำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวด่วนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบน X Twitter ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงผู้คนต่างแสดงความคิดเห็นแอตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งมองว่าเป็นการคุกคามและไม่ให้เกียรติบุคคลสาธารณะ อีกฝ่ายกลับเห็นว่าเป็นสิทธิของประชาชนในการแสดงออก ท่ามกลางกระแสความขัดแย้งรัฐบาลได้สั่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้บุคคลสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะนักการเมืองและผู้มีชื่อเสียงทางสังคมที่อาจตกเป็นเป้าทางการเมือง ขณะที่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ได้ออกมาวิเคราะห์ว่า เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนถึงอุณหภูมิทางการเมืองที่กำลังเดือดจัด และอาจเป็นสัญญาณของความขัดแย้งระลอกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น อีกด้านหนึ่งสื่อจากต่างประเทศเช่นรอยเตอร์และ บี บี ซี รายงานข่าวนี้ด้วยเช่นกันโดยตั้งคำถามต่อความปลอดภัยของนักการเมืองหญิงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนที่อาจกำลังถูกบีบคั้นอย่างช้าๆ หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปเพียงวันเดียว อิ๊งค์ได้ออกแถลงการผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เธอระบุว่าเหตุการณ์เมื่อวานเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมที่เคารพกฎหมาย ฉันไม่ถือโทษใครแต่ขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานตามหน้าที่ และขอให้ประชาชนช่วยกันรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ ข้อความดังกล่าวได้รับการแชร์มากกว่า สองแสน ครั้งภายในไม่กี่ชั่วโมง ในเวลาเดียวกันฝ่ายกฎหมายของพรรคที่เธอสังกัดได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอให้ตรวจสอบต้นตอของข้อมูลที่รั่วไหลเกี่ยวกับกำหนดการเดินทางของเธอ โดยสงสัยว่าอาจมีคนวงในส่งต่อข้อมูลให้กลุ่มผู้ไม่หวังดีเพื่อใช้วางแผนดักรอ ทั้งนี้ตำรวจยืนยันว่าจะตรวจสอบเส้นทางข้อมูลดิจิทัลทั้งหมดอย่างละเอียด ในพื้นที่หน้าเรือนจำที่เกิดเหตุ ยังคงมีสื่อมวลชนเฝ้ารายงานสถานการณ์ต่อเนื่องประชาชนบางส่วนแสดงความเห็นใจขณะที่บางกลุ่มกลับใช้โอกาสนี้ในการโจมตีทางการเมือง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคมไทยที่ยังเต็มไปด้วยความแบ่งแยกทางอุดมการณ์ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงชี้ว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของบุคคล แต่เป็นเกมทางอำนาจ เพราะในช่วงเวลานี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนของการเมืองระดับภูมิภาคทั้งเรื่องชายแดนความมั่นคงและความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน เหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็กอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ได้ในไม่ช้า เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันความจริงบางส่วนเริ่มเปิดเผยผ่านรายงานของสื่ออิสระ พบว่าหนึ่งในผู้ต้องสงสัยมีความเกี่ยวพันกับกลุ่มการเมืองที่เคยจัดการชุมนุมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเคยถูกตั้งข้อหายุยงปลุกปั่นมาก่อน ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนเพิ่มเติมว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ทั่วทั้งประเทศยังคงจับตาความเคลื่อนไหวของ อิ๊งค์ อย่างใกล้ชิดเธอยังคงออกทำงานตามปกติแต่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและรปภ.ติดตามคุ้มกันตลอดเวลาผู้สนับสนุนจำนวนมากเดินทางมาให้กำลังใจทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวในที่สาธารณะ พร้อมชูป้ายข้อความอยู่ข้างประชาชนไม่กลัวอำนาจมืด แม้เหตุการณ์จะสงบลงชั่วคราวแต่ความรู้สึกหวาดระแวงยังคงปกคลุมอยู่ในสังคมไทย การดักรอ อิ๊งค์ หน้าเรือนจำครั้งนี้ไม่เพียงเป็นข่าวใหญ่ของวันนั้น แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเปราะบางในระบบการเมืองไทย ที่ทุกการเคลื่อนไหวสามารถจุดไฟให้ลุกลามเป็นความขัดแย้งระดับประเทศได้ทุกเมื่อ เหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย ว่าเป็นวันที่ความตึงเครียดเดินชนความกล้าหาญ วันที่หญิงคนหนึ่งยืนหยัดท่ามกลางพายุแห่งการเมือง และวันที่ทั้งประเทศได้เห็นว่า เส้นแบ่งระหว่าง ความเห็นต่าง และความเกลียดชัง นั้นบางเพียงใดในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเคลื่อนไหวเร็วกว่าความจริง